ยาวๆแบบนี้มาเลยฮะ เฮ้ยจะบอกว่าสายเนื้อต้องร้านนี้จริงๆห้ามพลาด และน้ำซุปนะกลมกล่อมมากเต็มข้อกันเลยครับนี่น้ำจิ้มเต็มๆแบบนี้ มา โหนี่พอดีคำของจริงครับลุยฮะ
บ้าบอ
จิ้มแจ่วให้ดูครับ นี้นะฮะมา
อ่ะยังไงคะเนี่ย
จิ้มแจ่วนะฮะแจ่วของร้านนี้มีความนัวสูงส่งมากนัวแบบอภินิหารเลยจริง
เอาคุณเอาเนื้อเข้ามา
แจ่วครับมา ลุยครับ
ยังไงคะอันนี้คืออะไรคะ
หม้อที่แท้ทรูครับอันนี้เป็นแจ่วฮ้อนนะฮะ
แจ่วฮ้อนก็มี
จะบอกว่าแจ่วฮ้อนนัวมากแล้วนี่เป็นเนื้อลายแบบเนื้อกรอบนะครับนี่ฮะ ที่น้ำจิ้มขมนะครับนี่ลงไปคลุกแบบนี้
ผมนี่คือโอป้าชอบมากเลยจ้ะ
เป็นสุดๆครับมาฮะ ลุยฮะ อีกร้านที่ห้ามพลาดนะฮะถ้ามาอุดรนะครับคือร้านนี้ฮะลาบแซ่บ
ลาบแบบโชคลาภนะจ๊ะ
แบบโชคลาภนะฮะเนี่ยลาบแซ่บโคขุนโพนยางคำนะฮะเพราะว่า
เป็นแจ่วฮ้อนจ้ะ
ใช่มีเนื้อไทยเฟรนด้วยให้เลือกหลายแบบมากทุกส่วนจริงๆรับรองว่าฟินสุดๆเดี๋ยวไปดูกันมีเนื้ออะไรบ้าง นี่คือเมนูเนื้อวัวเขาทั้งหมดนะฮะเป็นเนื้อแบบเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
มาทุกส่วนนะจ๊ะ
เนื้อโคขุนน่ะโพนยางคำอะไรเงี้ยฮะ ไทยเฟรนเป็นอะไรที่ชอบมากจริงๆแต่ละส่วนแล้วราคาแบบรับได้มากดูดิ มาลุยดีกว่าครับเดี๋ยวจัดหนักๆหน่อย
นะคะเนื้อทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ
ถูกต้องครับอลังการงานสร้างมาก
มีอะไรกันบ้างมาดูกันจ้ะ
มาอันนี้คือ
อย่างแรกเลย
วากิว A4 A4 นะฮะอัน้นี
โอ นี่คือวาก้ิวตามมาด้วย
แล้วก็อันนี้ฮะ อันนี้เป็นเนื้อหนอก เนื้อหนอกชอบมากมันติดมันแทรกอยู่บริเวณหนอกวัวฮะแล้วก็อันนี้
จะเป็นลิปอาย
ลิปอายครับนี่คือลิปอายฮะ
เอาเด็บอายเดี๋ยวช้าๆค่ะคุณ
โอ้โหลิปอายแล้วนี่ฮะ
ใบพาย
ใบพายใบพายแล้วนี่เสือร้องไห้
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้แน่นอนครับผม
โอ้
แล้วก็อันนี้มีตับด้วยมีตับ
เนื้อ
เนื้อนะฮะ
กับเนื้อ
แล้วก็อันนี้คือ
สะโพก
สะโพกครับสะโพกแล้วก็อันนี้
จะเป็นหางตะเข้
หางตะเข้นะฮะ
ตะเข้ ตามมาด้วย
ตะเข้เนื้อตะเข้
อันเนื้อตะเข้เลยเนื้อตะเข้นั่น
ตะเข้
ตะเข้แต่ไม่ใช่จระเข้นะคะ
หาง ไม่จระเข้เป็นเนื้อ
อันนี้จะเป็นเนื้อเต่าหมัก
เต่าหมักครับแล้วก็อันนี้ครับ
อันนี้จะเป็น A4 เหมือนกัน
A4 เหมือนกันแต่คนละส่วนกับอันนั้นแล้วก็อันนี้คือ
A4 แล้วคนเป็นกินหมูนี่กินอะไรคะ
หมูก็จะมีพวกสันคอสามชั้นเบคอนค่ะ
อ๋อโอเคฮะ
มากมายนะแบบนี้นะคะมีทั้งให้กินซุปตรงนี้ได้
จ้ะ
ใช่น้ำซุปดีมากใช่ฮะเรามาเริ่มที่เนื้อหนอกนะครับแล้วจะบอกน้ำจิ้มนะฮะนัวมากฟินมากนี่ฮะน้ำจิ้มเขาครับมา
แล้วก็มาปิ้งย่างตรงนี้ น้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มแบบไหนไม่รู้แต่มันให้ใส่พริกมะนาวกระเทียม
แซ่บๆใส่พริกอะไรใส่มะนาวตามสไตล์เราเลยครับผมมาลุยครับ
แล้วเมื่อกี้มีเนื้ออีกส่วนหนึ่งมาเพิ่มนะคะส่วนนี้คือส่วนอะไรคะคุณ
เนี่ยนะเนื้อลายเนื้อลายเนื้อลาย
เนื้อลายสองจานเลยนะจ๊ะคุณสั่งแล้วมากมายขนาดนี้คะเนี่ย
เยอะมากที่ตับครับผมมาฮะ ลุยครับ โห ดีมาก วากิว A4 ครับ A4 ใช่ไหม จะมันบ้านแบบนี้
ร้านนี้เขามีแบบว่าสารพัดเนื้อมีเนื้อทุกส่วนเลยนะจ๊ะ
นี่ ใช่ฮะลุยครับ ร้านนี้ต้องมานะฮะสายเนื้อห้ามพลาดมาเราต้องดูร้านนี้
ร้านนี้ถือว่าเป็นของดีเมืองอุดรนะจ๊ะ
เฮ้ยและหางตะเข้ครับ หางตะเข้มันชื่อเนื้อนะมันไม่ใช่ของตะเข้จริงๆ
อยากให้โอป้าวางให้มันอยู่นิ่งๆนิดนึงอะค่ะแล้วก็จะได้ถ่ายให้เห็นความแบบเดือดปุดๆ
นี่นะฮะความฉ่ำวาวฉ่ำวาวนะครับ รวมจิ้มแบบนี้นะฮะ ลุยฮะ เสือร้องไห้เสือร้องไห้ ส่วนตะเข้เลย
ไม่ใช่เนื้อตะเข้
ไม่ใช่เนื้อของจระเข้ฮะเป็นชื่อเนื้อเฉย
ส่วนตะภาพก็คือส่วนตะภาพไม่ใช่เนื้อตะภาพนะคะ
สภาพครับ ใช่ฮะ
ทำความเข้าจุยกันก่อน เอาไม่แก้เหรอคะ
อ๋อแม็กไม่ทันมุกไม่ทันมุก
ถ้ามันสุกแล้วเหรอคะคุณ
ต้อง feel แบบนี้ครับมันจะได้แบบ feeling มากนี่มา ลุยครับ
คางอะคุณ
ทางผมเลยอันนี้เนยหอมมาก
ฉันหมายถึงคางเลอะค่ะ ไม่ใช่ทางค่ะ
ข้างๆแก้ม
โอ้ยมั่วซั่วไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
นี่เสือร้องไห้เสือร้องไห้ ผมนี่อยากจะร้องกรี๊ด ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยนะนี่ฮะลุยฮะ
เพื่อนนี่กรี๊ดอยู่ยังไม่ได้กินจ้ะ
ยาวๆแบบนี้มาเลยฮะ เฮ้ยจะบอกว่าสายเนื้อต้องร้านนี้จริงๆห้ามพลาด แล้วน้ำซุปนะกลมกล่อมมาก
ดูเนื้อกระตุกเนื้อกระตุก ไหนคุณลองพลิกสิคะพลิก
นี่กระตุก นี่ ดูสี
แล้วคุณอย่าเพิ่งเขี่ยไปเขี่ยมานะคะขอดิฉันถ่ายสักนิด
โทษครับ มาสายตัวให้คุณดาวลุยนะครับผมซัดนี่ก่อนเลย เต็มข้อกันเลยครับนี่น้ำจิ้มเด็กๆเต็มๆแบบนี้ มา โหนี่พอดีคำของจริงครับลุยฮะ
บ้าบอ
เนื้อดีมากที่โคตรเด็ดสุดจริง
จัดไปทุกส่วนทุกส่วนนะจ๊ะ
แล้วคุณรีบรู้ครับ
ผ้าคีริ้วนะคะ
ผ้าคีริ้วนะฮะลงไปแบบนี้นะครับนิดเดียวดุ้งๆขึ้นมาเลยใช่แล้วนี่น้ำจิ้มขมน้ำจิ้มขม
หม้อนี้ดีอ่ะ
ใส่ขมใครชอบกินขมมั่ง อบนี่แหละ ขมมันแบบมันขมแล้วมันหวานมากเลยดูดิ
ตกลงมันขมหรือมันหวานคะ
ลุยฮะ โอ้ จริงมาก
ร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตี 5จ้ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ
มาตำได้ร้านนี้แล้วประกันความแซ่บครับ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
น้ำจิ้มดีมากน้ำจิ้มมี3แบบมีน้ำจิ้มหวานนะฮะมีน้ำจิ้มหวานเอามาปรุงใส่พริกกระเทียมก็อร่อยมีน้ำจิ้มขมคล้ายๆแจ่วแต่ใส่ขมจะหวานหวานหน่อยคือผักขม
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วคือเปรี้ยวเค็มเผ็ด
เลิศ
จี๊ดมากเลิศมากนี่ใบพายของเรา มา
อ่ะยังไงคะเนี่ย
จิ้มแจ่วนะฮะแจ่วของร้านนี้มีความนัวสูงส่งมากนัวแบบอภินิหารเลยจริงๆแจ่วครับมา
เอาคุณเอาเนื้อเข้ามา
ลุยครับ เป็นแจ่วที่โหดมากแบบสุดจริงๆถ้าเคยกินมาสุดสุดจริง
วันนี้ไม่สามารถพูดอะไรได้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้กิน
มาดูเลยครับ จัดครับแล้วนี่วากิว เจอแจ่วนะฮะ เขาเป็นแจ่วแบบแจ่วที่นัวมากแจ่วมะขามเปียกลุยฮะ
แต่ว่าดีชอบน้ำจิ้มหวานมากกว่า จิ้มหวานใส่พริกไข่กระเทียมมะนาวดี
ลาบแซ่บโคขุนโพนยางคำนะครับร้านนี้ประทับใจอร่อยสะอาดราคาดีแล้วมีเนื้อให้เลือกเยอะมากๆจริงมาตำได้ครับที่อุดรรับรองไม่มีผิดหวังอบการันตีสุดยอดครับ
ครับ สายเนื้อต้องมาแหละ นี่เรามีเอฟเฟกต์ให้อบด้วยเห็นไหมคะ
เชียว
โอ้โหเอฟเฟกต์แน่นเลยค่ะ
เอฟเฟกต์แน่นมากสุดจริงร้านนี้
วดีจัดมาเองค่ะอันนี้ค่ะ
ยอมใจยอมใจเด็ดเดือดมาก